สวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหว่างกกอกนะครับ ครับนี่ก็วันนี้ก็ ว่างๆเลยนะครับ FC ไม่ได้ทำงานนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา FC เลาะนะครับทีนี้ ครับนี่ก็เลาะจากที่ สวนดอกไม้นี่เลยนะครับ FC ก็ ลุงหว่างก็จะเลาะพาไปชม บ้านแต่ละหลังนะครับของยูทูบเบอร์นะครับ FC แต่ว่าด้านนี้ยังไม่ได้ไปนะครับ FC ลุงหว่างก็จะพา FC ไปเลาะไป ที่ บ้านของแอดเบนนะครับ FC ก็จะเลาะไปแถวนั้นนะครับ FC ไปกันเลยครับ FC เดินไปเลยนะเดินไปเลยนะครับ FC นะครับอันนี้ก็ แถวหน้าลานองค์ปู่แถวนี้นะครับ ก็ มีบ้านของคุณเน่งเมเดียอยู่นะครับ FC ก็จะเป็นร้านค้าด้วยนะครับ นู่นนะครับมองไปก็ สีน้ำตาลนะครับ ก็เป็น บ้านของ คุณเหน่งเมเดียนะครับ นี่ก็ FC อยากจะมาหาก็หา คุณเหน่งเมเดียอยู่ แถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็พาเลาะเลยนะครับ FC พาเดินเลาะแถวนี้ก่อน ครับเนี่ยก็ตรงแถวนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ FC ศาลาที่นั่งพักร้อนนะครับ นั่ง เล่น กันนะครับ FC ก็ศาลาเนี่ยก็FC มาก็จะได้นั่งได้พักผ่อนนะครับยูทูบเบอร์ ไลฟ์สดกันด้วยนะครับ FC ยามกลางวันกลางคืนนะครับ FC เดี๋ยวเราก็จะพา FC เลาะชมแถวนี้ก่อนนะครับ ครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับ FC ลมเย็นสบายสบายนะครับ FC ครับนี่ก็จะมีต้นกล้วยนะครับปลูก ตามขอบสระนี้นะครับ FC ครับนี่ก็จะเป็นสระนะครับ FC สระก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ FC น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ FC ครับตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับ ใกล้ศาลานะครับ ที่หลังศาลาตรงโน้นก็จะเป็นครัวกลางนะครับ FC เดี๋ยวเราก็พาเดินเลย พาเดินพาชมเลาะๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสระอีกนะครับหนึ่งลูกนะครับ FC เดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับ สระนี้ก็ อันนี้น้ำเยอะนะครับ FC นี่นะครับ สระตรงนี้ ก็แถว นี้ก็จะมี บ้านยูทูบเบอร์นะครับ หลังสีฟ้าก็บ้านลุงนะครับ FC บ้านลุงพล ครับตอนนี้ก็จะมีกังหันหมุนอยู่วู้ๆอยู่นะครับ FC ในระหว่างก็จะพา ชมแถวหลังบ้านก่อนนะครับ FC เดี๋ยวก็จะไปชมตาม โน้นนะครับ FC แต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะครับ FC ระหว่างก็เดินไปตามหลังบ้านนี่ก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นรถไทยบ้านนอกนะครับ FC แถวนี้ ลุงหว่างพาเดินเลย เป็นชมเลยนะครับ FC นี่นะครับกังหันใบใหญ่ๆนะครับ FC ก็อยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะไปดู ฝั่งโน้นนะครับ FC นี่ก็ลุงหว่างอยู่ด้านหลังนะครับ ครับนี่ก็ลมพัดดีนะครับ ลมเย็นดีนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างไปดูกันเลยนะครับ ครับนี่ก็เดินมาก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ FC เดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านเสือแล้วนะครับ บ้านเสือเนี่ยสีเหลืองนะครับ ใครเห็นใครก็จำได้นะครับ FC สีเหลืองเหลืองแล้วก็บ้านเสือ นะครับ โอ้โหหังมดไฮนะครับ FC นู่นนะครับหังมดไฮนะครับ ดำๆเนี่ยหังมดไฮ มดไฮก็จะเป็นแม่ดำๆนะครับ ไข่มันก็มันๆนะแซ่บนะไข่มดไฮนะครับ ครับนี่ก็เข้าไปตรงนี้กันเลยนะครับ FC ครับนี่ก็อยู่หลังบ้านนะครับ FC แถวนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ครับนี่ก็บ้านเสือ บ้านอดิศรบ้านแอดบัตนะครับ FC เดี๋ยวลุงก็จะพา FC ไปดูไปชมกันเลย นะครับ วันนี้ก็มาถึงด้านหลังกันแล้วนะครับ FC เดี๋ยวขึ้นไปด้านหน้าเลยนะครับ FC ครับเดี๋ยวก็บ้านของเสือนี่ก็ลุงหว่างยังถูกใจอยู่ นะครับ FC สวยๆงามๆเลย ครับนี่ก็เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ FC นี่ก็มาถึงหน้าบ้านของแอดบัตกันแล้วนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา FC ไปชม บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับ จะว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะมา ปลูกบ้านต่อจาก บ้านแอดบัตตรงนี้นะครับ FC ตรงนี้ ฝากต้นไม้มาตรงนี้นะครับ FC ไปเลยนะครับ FC อันนี้ก็บ้านของแอดบัตนะครับ FC นี่ก็บ้านของอดิศร นะครับ นี่บ้านของอดิศรนะครับ FC ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านของเสือพาไป นะครับ นี่นะครับ บ้านของเสือนะครับ FC สวยๆเลยนะครับ ครับแล้วก็บ้านของ สีชมพูนี่ก็บ้านของ แอดชัยนะครับ ของแอดชัยนะครับ นี่ก็จะเป็นกว้างหน่อยนะครับ FC นี่นะครับสีชมพูหน้าบ้านสวยๆเลยนะครับ FC สวยๆสวยๆนะครับปลูกดอกไม้ต้นไม้ใส่ ครับแล้วก็บ้านของ ใครเนาะ ของ บ้านอุ่นไอรักนะครับ บ้านของ พิลาวันนะครับ FC อ๋อ นี่ก็บ้านของ ชิดปากแปร นะครับ นี่นะครับเพราะว่ารถของชิดปากแปรยังจอดอยู่ ครับนี่ก็เป็นบ้านของ สีฟ้านี่เป็นบ้านของ แอนเนาะ ถูกหรือเปล่าเนาะ บ้านของแอน นี่ก็บ้านของแอดมินนะครับ FC นะครับบ้านของแอดมิน สองหลังนี้นะครับ FC สีเดียวกันนะครับสีเดียวกันบ้านของแอดมิน นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าบ้านนี้ที่ของใครเนาะ นี่เนาะลุงหว่างจำไม่ได้ใช่แล้วของใคร ของใครเนาะ นี่สองหลังนี้ลุงหว่างไม่รู้จักเลย FC แต่ว่าอันนี้รู้จักอยู่นะครับของ ไทยบ้านนอกนะครับอันนี้ ของไทยบ้านนอก นี่ก็จะเป็นของ น้าฟื้น นะครับนี่ตรงนี้ ลุงหว่างพูดถูกหรือเปล่าเนาะ ลุงหว่างก็ให้ดูมา จน ทั่วแล้วนะครับ FC ครับสีฟ้าแล้วก็เป็นบ้านลุงนะครับ FC ตรงโน้นก็จะเป็นครัวกลาง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวกลางนะครับ FC ครับนี่ก็เราก็เลาะมาชมบ้านกันแล้วนะครับก็ไปเลาะสวนดอกไม้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับก็จะพามา ชมครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ FC ห้องน้ำ เจ้าตัวนี้มาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ครับนี่ก็ห้องน้ำนะครับถ้าใคร อยากจะมายังไม่รู้ห้องน้ำก็ตรงนี้นะครับ FC ห้องน้ำ ครับอันนี้ก็สวนดอกไม้นะครับสวนดอกไม้ก็อยู่ใกล้ห้องน้ำ นะครับ FC เดี๋ยวระหว่างก็พาเลาะพาชมก่อน นี่ก่อน อันนี้ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับเพราะว่าลุงหว่างเดินนะครับ ก็อาจจะลายหูลายตาหน่อยนะครับ FC ครับก็มาถึงจุดองค์ปู่แล้วนะครับ FC ครับนี่ก็ ถึงองค์ปู่แล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างก็จะพาเลาะอีกนะครับ FC เลาะดูบริเวณ ด้านหลังขององค์ปู่นะครับ ก็จะปลูกต้นไม้เรียงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ FC นี่ ปลูกต้นไม้นะครับก็เลาะเรียง ไปโน่นเลยนะครับ FC ก็จะเป็นแถว นะครับ สวยๆนะครับ FC สวยๆ นี่ก็ลุงหว่างให้ชมแล้ว นะครับ นี่ก็ภาพมันอาจจะไม่นิ่งนะครับ FC ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็บริเวณนี้ก็ ว่าจะ เทพื้นนะครับ FC แต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะเทพื้นหรือว่าจะใช้ อิฐ กองเอานะครับ FC ครับนี่ก็ให้ดูด้าน หลังก่อนนะครับ FC ชมบ้านมาแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ความสวยงามนะครับ FC สวยๆนะครับ สวยๆแล้วก็มาดูองค์ปู่ก่อนนะครับ FC ครับตรงข้างองค์ปู่นี่ก็เป็นศาลพระพรหมนะครับ FC ตรงนี้ก็เป็นศาลพระพรหม นะครับ ก็อยู่ด้านข้างองค์ปู่ นะครับ FC ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ